ตำราบานเลยพี่ดู โอเคใช่ไหมฮะ บอกจะมาเจอด็อกเตอร์ ถูกฮะมาเจอด็อกเตอร์ผมก็เครียด ก็คือ10 คนขึ้นไปโอเคจำนวนเงินเกิน5 ล้านบาท แล้วพี่รู้ไหมว่าผู้เสียหายที่เขาหลอกกู้ยืมเนี่ยมันถึง10 คนไหมมีข้อเท็จจริงหรือเปล่า แล้วหนึ่งในนั้นผมต้องพูดเองก็ไปชวนญาติมาบางส่วนซึ่งธนาไม่ได้ไปชวน ถามว่ามันจริงไหม คลิปทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่อยู่ในตรงนี้มันจะเป็นไม่เป็นเรื่องประชาชน
จริงๆก็เป็นอย่างนั้น นะครับ จริงๆก็เป็นอย่างนั้น
เออมองไม่เห็นนะ
พอแล้ว
เขาข้อเขาข้อ
นอนเขาค้อจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่เหรอ ไอ้ปู
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
เขาค้อ
เขาไม่ง้อ
ถ้าเขาไม่ง้อเราจะกลับบ้าน
<laughs> นี่
แต่เขาน่าจะง้อเราแหละ
โหปูมาเป็นตัวปูเลย
นี่ปูค่ะปูวะเรียกอะไรนะกล้ามเหรอ
กันเชียง
อ๋อกันเชียง
ใช่ป่าวะ
แต่อันนี้90 บาท
ขนมจีนเส้นสด
ใช่อันนี้ปลา
กินเลยแม่นี่ถ่ายไว้ดูเฉยๆ
ไอปลา
ตักเลย
นี่ขนมจีนสีม่วง ช้าฉันกินสีม่วง มันยักคิ้วใส่ฉัน
บอกจะประมาณจะกินก็กินเถอะ
เออเมื่อไหร่จะถึงสักที
จะกินก็กิน บอก
เป็นไง
อร่อย
ดีก่อน เส้นเป็นไง
แต่ เส้นดีแต่เย็นไปหน่อย
ทำไมอ่ะแช่ตู้เย็นเหรอ
ไม่ใช่หรอกน่าจะอากาศเย็น
อืม
ย่างนี่
นี้ หนัก
จุ้ยจุ้ยโอ้โหอย่างจุ้ย งับ เทีย
อืม
10โป้ง
มีกลิ่นสมุนไพรอ่ะ มันแบบว่า
10 โป้งไปเลย
เห็นไหมสมุนไพร
เออ อ้วน เอาไหม ไก่เปล่า
น้ำจิ้ม น่าจะเป็นน้ำจิ้มมะขามปะ
เออ
อืม
ดีเลยอะ
อืมกินคู่กัน
โอเค นี่ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ ตอนเย็นละ 16:31 น.นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 6 หลังจากวันพ่อ 1 วันซึ่งตอน เรากันอยู่ที่เขาค้อ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า TOT นะครับผม จะให้ดูลานกว้างวันนี้มีพี่ๆสมาชิกเยอะเลยนะครับผม มีพี่ๆสมาชิกก็จะเยอะเลยส่วน ห้องน้ำก็จะมีทั้งซ้ายและขวาเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับแต่ตอนนี้ผมจะพา เดินไปดูวิว ก่อนนะครับ ที่นี่อัตราค่าบริการก็คือ100 บาทนะครับต่อ1ท่านมีไฟฟ้าให้ใช้แค่ ไว้ ชาร์จแบตนะครับเช่นแบต เตอรี่ของโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็น วิวตอนเช้าถ้าเกิดว่าโชคดีทะเลหมอกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นวิวนี้เลย นะครับผม นี่นะครับเป็นเวิร์กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู ห้องน้ำกันคร่าวๆนะครับแบบคร่าวๆสั้นๆเพราะว่า วันนี้พี่ๆสมาชิกเยอะนะครับจะได้ไม่รบกวน ตรงนี้ก็จะเป็นข้อควรปฏิบัตินะครับต่างๆนะครับผมก็ตามหลักทั่วไปนะครับก็คือห้าม จุดพลุประทัดห้ามก่อทะเลาะวิวาทนะครับงดใช้เสียงไม่ส่งเสียงดังนะครับประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะมีไว้สำหรับชาร์จแบตเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู ห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์โทรศัพท์เขาค้อนะครับ หรือที่เรียกง่ายๆว่า ลาน TOT นะครับ ถัดมาจาก ไปรษณีย์ลานไปรษณีย์ประมาณ 12 นาทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพา ไปเดินดู นะครับ ว่าบนลานเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ข้างบนก็จะมีร้านสวัสดิการด้วยนะครับ เช่นมีอาหารง่ายๆน้ำเปล่ามาม่า บริการน้ำร้อน ห้องน้ำก็จะมีทั้ง สองฝั่ง นะครับ แยกหญิงชาย เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาเดินฝั่งซ้ายมือแล้วกันที่เดินง่ายๆ ฝั่งนี้มันก็จะอยู่ติดกับถนนนะครับ เราก็ เดี๋ยวพามาลุ้นดูคร่าวๆนะครับ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน พอสมควร แล้วก็มี อ่างล้างหน้า นะครับ แล้วก็มีโถฉี่ชาย นะครับผมด้านหลังก็จะติดกับถนน ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ มาถึงแคมป์เซตเราแล้วนะครับ ก็จะมี วันนี้เราก็ลงกาวด้วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะนอน ตรงนี้ส่วน ย่ากับหลานก็จะ นอนในรถนะครับ ง่ายๆ อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> มะขามหวานอร่อยขนาด
ขนาดสุด
อ๋อ เนี่ย เท่มากเลย ถ้าเกิดว่าเก้าอี้ฉันหัก
ใครรับผิดชอบคะ
หักตังค์นะจ๊ะ หักตังค์นะจ๊ะ
ไปแล้วกลัว
คุณอาบน้ำกี่โมง
ตีหนึ่ง
<laughs> ตีหนึ่งบ้าบอ ขับไปขี่รถเล่นนะ
ไป
เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอเซตแคมป์ก่อน
โอเค
ไหนคะเนี่ย
ไปสนีย์
มาส่งของเหรอ ส่งของไปไหนเนี่ย
มาชมวิว
อ๋อ มาชมวิว คิดว่าเราจะมาส่งของกันนะ ว้าว นี่อันนี้ค่าบริการ
นี่นะครับเนื่องจากเราไม่ได้มาที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาค้อนะครับเราก็เลยขออนุญาตที่เจ้าหน้าที่นะครับ เข้ามาชมวิว
นี่ ก็ดูวิวตรงนี้ โห ข้างล่างคนเต็มเลย
วันนี้คือ ทุกที่
แน่นๆมาก
จะแน่
เป็นไง วิวดีไหม
ดี มันวิวเดียวกันแหละ
ใช่ วิวเดียวกัน นี่ตรงนี้เป็นร้านขายของ อุ้ยน่ารักจังเลย มีของเล่นด้วย มีหมวก นี่ ตรงนี้ นี่ ส่วนตรงนี้คือห้องน้ำ ห้องน้ำคนเต็มเลย
นี่ก็คือวิวที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อนะครับผม ที่เรา มาไม่ทันเนาะคือเราไม่ได้นอน
ใช่คนเต็ม
คนเต็มแต่คือเราก็อยากจะมาดูวิวนะครับ ดูวิวของที่นี่แล้วก็ นี่นะครับส่วน TOT เรา วิวเดียวกันเนาะวิวเดียวกัน เราน่าจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ก็คือบรรยากาศภายในของ ไปรษณีย์เขาค้อนะครับวิ่งระวังลูก
เดี๋ยวฝุ่น
วันนี้ก็จะมีพี่ๆสมาชิกคือแบบว่าเยอะ ข้างในก็จะมีของขายนะครับ
น่ารักอ่ะเฮ้ยเห็นเธอไม่มีละ
อาจจะเป็นวัน หยุดด้วยวันเสาร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีของขาย นะครับส่วนลานกลางเต็นท์ก็ กางได้เลย
ขอไปเดินด้วยนะ
นี่ครับวันนี้ก็ ทั้งหมด เลยนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพี่ๆเขาก็มาลุ้นหมอกตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับว่า หมอกจะขึ้นไหมเราก็หวังว่าเราจะ โชคดีบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไปรษณีย์เขาค้อหรือ ที่ TOT ที่เรา ได้นอนนะครับ และเดี๋ยวเราก็หวังว่าเราจะเจอน้องหมอก มินิมาร์ทมินิใจ
เออ ร้านเยอะอยู่
อันนี้มีวิดีโออยู่ใช่ป่ะ
ใช่
ชมเมืองชมเมือง
เฮ้ยร้านกาแฟ ครัวบ้านสวนร้านลาบเหนือ
ร้านนี้แม่งน่ากิน
อืม แฮปปี้โฮม
นี่แต่ฉันว่าร้านนู่นน่ะดี นั่นน่ะขวามือ
อ๋อที่ไฟเหลืองๆนะ
<laughs> ไฟมันดี ครัวริมน้ำ แต่ไปรษณีย์ดูร้อนนะ
ใช่
เป็นพาราดอกเลย หรือดูร้อน
ของกินเยอะเลย
ยามตอนเย็นเนาะ
ใช่
หน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีโอที จุดชมวิว
เออตรงข้ามจุดชมวิวเนี่ยของกินเต็มเลย
เนี่ยใครไม่ได้เตรียมอาหารมาเนี่ย
ใช่แล้วก็มาดูตรงนี้ได้
โอ้ยมีนมรอด้วย
เนี่ยใช่ใช่ใช่
จอดไหมจอดดูดีกว่า
จอดเธอก็จอดสิ
เออ
ฉันก็รอเธอจอดอยู่
ตามหนึ่งลงก่อน นี่ครับตรงนี้ก็เป็นยาม ตอนเย็นนะครับ ของกินเผื่อเพื่อนๆไม่ได้เตรียมอาหารหรืออะไรมานะครับ มันก็จะอยู่ตรงข้ามกับจุดชมวิวเลย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม ของกินเยอะมาก มีโจ๊ก
ต้องกินอะไรอ่ะ
เอามันชุดหนึ่งครับ เธอเอาน้ำเต้าหู้ไปให้แม่ด้วยนะ ถุงหนึ่งอ่ะ ส่องให้แม่ดีๆ
ส่องต้องถ่ายอยู่
มายืนตรงนี้สิเขาจะได้เห็นยืนแล้วส่องอย่าเจาะอย่าจอ อยากกินเองบอกให้ซื้อเขากิน แต่มันก็น่าอร่อยกว่าซื้อเขาแหละ <laughs> ก็ต้องเข้าใจ ใส่หมวกดิใส่หมวกดิ ใส่หมวกแล้วมันจะเป็นยังไงนะแรปโย่เหรอย่อแดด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 
แข่งโป๊ก
โอวัลตินปาท่องโก๋
ทุกคนแข่งโป๊กเลย ฟังเสียง เดี๋ยวขอให้ดู กัดไม่เข้า
ลมแรงมากตอนนี้ ยังไง
ขายเข้าไหม
เออ
เย็นปะเหมือนแช่ตู้เย็นเลย
นี่ไงพรุ่งนี้เธอเข้าไปบ้านไดโนเสาร์กับแม่เธอใช่ป่ะ
อ่า
ถ่ายที่รัก Channel อะ เดี๋ยวฉันตัดต่อให้ ต้องยอมรับว่าวันนี้อากาศดีมากนะครับประมาณ ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มอยู่ที่ประมาณ10 20หรือไม่ก็19องศาแต่ที่มันหนาวสุดคือมันมีลมนะครับวันนี้ นี่นะครับ เราจอดรถตรงนี้แล้วก็ มีลมแล้วคือแบบโอ้ยเย็น คือแบบครั้งแรกที่มากับ TOT คือแบบ ฟินมากครับผมณตอนนี้คือแบบว่าผมให้เลยนะ 99.9 ผมขอนิดนึงผมขออีกนิดนึงขอพรุ่งนี้อีกนิดนึง ขอเถอะ <laughs> อยากจะลุ้นครับผมว่ามันจะมาไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะสมหวังกันไหมนะครับ สวัสดีเช้าวันที่7นะครับผม7 ธันวาคม 2568 ที่ TOT เขาค้อนะครับ และนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับผม และนี่สิ่งที่เรา รอคอยกันมานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็น ปลายนิ้วผมไหม แล้วเดี๋ยวเราเดินดู พร้อมๆกันเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตามาก มาสิ <laughs> นี่ทะเลหมอก สวัสดีเช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2568 นะครับผม ที่นี่คือบรรยากาศตอนเช้าของ TOT เขาค้อนะครับ และนี่เราก็จะพามาดู น้องหมอกที่มาทักทาย แล้วนะครับ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันตอน เช้าว่า จะฟูขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้น้องหมอกก็มาเยือนเต็มอัตราศึกแล้วนะครับผม ที่นี่คือ TOT เขาค้อนะครับ น่าจะวิวเดียวกับ ไปรษณีย์เขาค้อนะครับผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่สวยเหมือนกันเลย และนี่ก็คือทะเลหมอกเขาค้อนะครับ ที่ทำการ TOT นะครับผม ก็เดี๋ยวก็คือ เราก็คอมพลีทแล้วนะครับ เจอทะเลหมอกและอากาศหนาวนะครับ ก็คือค่ากางเต็นท์100 บาทนะครับ ห้องน้ำมี น้ำอุ่นนะครับ ห้องน้ำสะอาดกว้างขวาง ห้องน้ำหลายห้องนะครับ แล้วก็ ส่วนไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะมาเนี่ย ขอให้เตรียมไฟฟ้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงทางเดินจะมีไฟ นะครับ มีไฟส่วนกลาง แล้วก็มีไฟบริการชาร์จแบตครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้กับวิวทะเลหมอกนะครับ ถือว่าคอมพลีทและไปกับลุง ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหน ไว้ดูกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เช้านี้คือขาวเริ่มโพลนแล้วนะครับ น้องหมอกเริ่มฟู นะครับผม น้องหมอกเริ่มฟูเรียบร้อย ชี้ยอดภูที่เราจะไปนะครับ แต่เราใส่ชุดมา แว้นแว้นนี่แว้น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  แว้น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  นี่ถ่าย แว้นแว้นแว้น นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็ อาบน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะ9 โมงแล้วนะ และตอนนี้คือสิ่ง ที่เราจะเห็นนะครับก็คือ หมอกมันฟูขึ้นมาแล้ว นี่ เทียบเท่ากับระนาบพื้นเลย นะครับ ว้าว ถือว่า สวยแล้วก็คอมพลีทมากนะครับสำหรับ คลิปนี้ทริปนี้ เจอกันใหม่ครับผม ที่นี่ TOT เขาค้อครับ
Take my hand and my promise is yours to be held, and I want you. I only want you for the rest of my life.